อยากจะรู้ว่าเราหัวใจบอดหรือไม่บอดเนี่ยพี่น้องให้ดูว่าเราละหมาดหรือเปล่า เราละหมาดหรือเปล่าพี่น้อง ถ้าเราไม่ละหมาดอย่าบอกว่าเราเป็นคนที่จะไปสวรรค์ของอัลลอฮ์อย่าบอกว่าเราเป็นคนดีในทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขี้โม้ พวกนี้คือข้ออ้างความสบายใจที่เราจะทำตามชัยฏอนข้อแรกเลยนักเรียนจำให้ขึ้นใจนะครับนักเรียนต้องละหมาดวันหนึ่งกับคืนหนึ่งกี่เวลา เอาเอาให้ดีนะ กี่เวลากี่เวลา สามหรือสี่ ห้านะอัลฮัมดุลิลลาห์ เอออาจารย์ที่บ้านฉันเนี่ยรวมกันแล้วทั้งมะทั้งป๋าทั้งฉันเนี่ยยังไม่ถึงห้าเวลาเลยอะถ้าอย่างนี้วันนี้กลับไปต้องไปบอกคุณพ่อคุณแม่เราเลยว่าถ้าอยากจะเป็นคนดีของอัลลอฮ์อยากจะไม่ให้หัวใจของเรามืดบอดประการที่หนึ่งเลยต้องละหมาดให้ครบห้าเวลา แล้วนักเรียนจำให้ขึ้นใจนะครับถ้าละหมาดดีงานอื่นจะดีไปด้วย ละหมาดให้ดีก่อน <coughs> ละหมาดให้ดีละหมาดให้ครบก่อนถ้าละหมาดดีงานอื่นจะดีตามไปด้วยผมขอบอกกับพี่น้องนะ ผมในฐานะคนที่อยู่ในวงการเนี่ยภาพหนึ่งที่สะเทือนใจผมมาก สะเทือนใจผมมากเลยพ่อแม่ผู้ปกครองที่พาลูกมารับทุน เขาจัดรับทุนตั้งแต่แปดโมงถึงบ่ายสี่โมง เวลาอาซานอัลลอฮุอักบัร พ่อแม่เดินออกจากที่ เขาแจกทุนไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยว ไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง กินเสร็จเรียบร้อยดีกลับมานั่งรอรับทุนต่อ ละหมาดอยู่ไหน ละหมาดอยู่ไหนพี่น้อง เราทั้งหลายนะครับวันนี้ เราต้องให้เกียรติเจ้าภาพให้เกียรติเขาด้วยการปฏิบัติอิบาดะห์ทำการสุญูดทำการละหมาดในที่ที่เขาจัดเอาไว้ให้ นี่เป็นการแสดงออกซึ่งการที่เราอยากจะมีส่วนร่วมที่ดีที่สุดพี่น้องงานไหนจะดีไปกว่าการละหมาด ถ้าเขาประกาศว่าละหมาดซูรีพี่น้องอย่าเดินออกไปกินก๋วยเตี๋ยวกัน ถ้าไม่มีเหตุนะโดยเฉพาะบางทีผู้ชายด้วย จูงเมียออกไปกินก๋วยเตี๋ยวกันเสร็จเรียบร้อยกลับมานั่งต่อ นี่ไง เราไม่ได้สนใจกับละหมาดแต่เราสนใจที่ไหนจะแจกทุนที่ไหนจะให้สตังค์เราไม่เคยพลาดเลยแต่เวลาเรื่องละหมาดไม่สนใจจำไม่ขึ้นใจว่าถ้าละหมาดเสียงานอื่นจะเสียตามไปด้วย